สวัสดีครับ ผมนาย Thitinan Khongsaiya รหัส 674295003 ครับผม mini project ของผมเป็นเรื่องสูตรคูณครับผม สูตรคูณแม่สูตรคูณผมใช้เป็น label ส่วนในการเลือกแม่สูตรคูณมันจะใช้เป็น combo box ครับคำนวณ clear exit ผมใช้เป็น button การแสดงผลใช้เป็น text area ครับผม ในหน้าตัวโค้ดผมเขียนโค้ดไว้ใน public class นะครับ ครับ โดยคำสั่งผมจะเขียนไปก็คือการใช้ for แล้วก็ add item ก็คือการเพิ่มค่าไปใน combo box ครับผม โดยใช้เป็นคำสั่งของ string คือเปลี่ยนจาก int เป็น string นะครับ ครับบรรทัดต่อไปก็คือการแบบใช้เพื่อลบค่าที่เราจะกรอกลงใหม่ก็คือเราเลือกแม่สูตรคูณใหม่แล้ว เราไปกดคำนวณมันก็จะเป็นค่าใหม่ลงมา ซึ่งเพื่อไม่ให้เกิดความซับซ้อน ผมก็เลยใช้คำสั่งนี้เพื่อลบข้างบนออก แล้วก็ใส่ข้อมูลใหม่ลงไปครับ ในโค้ดหน้าต่อไปก็คือในปุ่มคำนวณ ผมจะใช้ int นะครับ ใช้แปรตัวแปรเป็น num โดยโค้ดนี้ก็คือเปลี่ยนจากค่าที่เราเก็บจาก string มาเป็นค่าของ int โดยเก็บไว้ในตัวแปร num จากนั้นโค้ดข้างล่างก็จะเป็นการ for loop เพื่อหาแม่สูตรคูณ โดยให้แสดงผลที่ text area โดยใช้ append ในการแสดงผลใน text area โดยมี num เป็นตัวแปรครับ ก็ตามโค้ดนี้เลย ซึ่งปุ่ม btn exit ก็คือ system exit ตามโค้ดนี้นะครับ แล้วก็ btn clear ก็ใช้เป็น text area dot set text ครับผม ครับ ต่อไปเป็นการส่วนของรันโปรแกรมนะครับ การรันโปรแกรมหน้าต่างก็เป็นประมาณนี้ เราสามารถเลือกแม่สูตรคูณได้เลย ตามที่เราเขียนลงไปใน loop ใน public class นะครับ การ loop for เราสามารถเลือกได้เลยเหมือนผมต้องการแม่8นะครับผมก็เลือกแล้วผมกดปุ่มคำนวณก็จะขึ้นเลย ในหน้า text area ก็คือตามที่เราเขียนไว้ในการวน loop for นะครับ ในบรรทัดของปุ่มคำนวณนะครับ ครับ clear ได้ปกติ exit ออกปกติเลยครับ ขอบคุณครับ